Daily Hugs สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรากันนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูใหญ่มีคุณครูคนใหม่จะมาแนะนำให้รู้จักนะคะ นี่คุณครูมุกค่ะ จะมาเป็นครูประจำชั้นของพวกเธอนะ แล้วพวกเธอก็อย่าดื้อกับครูมุกให้มากนักล่ะ เดี๋ยวครูใหญ่ขอตัวไปทำงานก่อนนะ
ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยนะคะ ครูชื่อครูมุก เป็นครูนักศึกษาฝึกสอนค่ะ หากนักเรียนมีปัญหาอะไรหรือเรียนไม่เข้าใจมาถามครูได้เลยนะคะ
เป็นแค่ครูฝึกสอนทำเป็นพูดเก่ง
ต้องต้อนรับครูฝึกสอนหน่อยละมั้ง
ต้องจัดสิคะ อย่าให้พลาด
ครูขอให้นักเรียนทุกคนแนะนำตัวกันทีละคนหน่อยค่ะ ชื่อจริง ชื่อเล่น ครูจะได้เรียกถูก
ผมชื่อมาวินโกศลศาสตร์ชื่อเล่นชื่อมาร์คครับ
หนูชื่อลิซ่า เด็กหญิงมาริสาโกศลศาสตร์ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายกวินวัฒน์รุจิอริยะอธิพร ชื่อเล่นน้องโทมัสครับ
หนูชื่อเด็กหญิงกัสมากินาลงค์ชื่อเล่นชื่อกิวีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงปาริตาปรีชา ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเด็กหญิงธนาการจันทรศักดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำมนต์ หนูชื่อเด็กหญิงเขมศิยากรอ้วนล้วนชื่อเล่นชื่อน้องจ๊ะจ๋าค่ะ
เราจะมาเริ่มเรียนวิชาแรกกันเลยนะคะ มีตรงไหนที่ไม่เข้าใจไหมคะ ถ้ามีให้ยืนขึ้นเลยค่ะ น้ำมนต์ไม่เข้าใจตรงไหนหรอคะ
เปล่าค่ะ หนูแค่อยากยืนเป็นเพื่อนครู
น้ำมนต์เขาหมายถึงว่าใครยืนคือคนที่ไม่เข้าใจ หรือเรียกอีกอย่างว่าโง่อะค่ะ เขาก็เลยยืนเป็นเพื่อนครูไงค่ะ
แกล้งครูเมื่อวานอะโคตรมันเลยเนาะ
ใช่ อย่างมันอะ
เป็นแค่ครูฝึกสอน จะทนได้แค่ไหนเชียว
คอยดูนะ เดี๋ยวก็ลาออกละ ไม่อยากมีครูอะขี้เกียจเรียน
เฮ้ยครูมาครูมา นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาครบกันไหมคะหัวหน้าห้อง
วันนี้จ๊ะจ๋ากับโทมัสไม่มาครับ
ค่ะสองคนนะคะ เอ๊ะ ของเล่นใครมาลืมไว้ที่โต๊ะครู ดีนะไม่นั่งทับพัง มาเอาคืนที่โต๊ะครูด้วยนะคะ
ไม่โกรธเหรอวะ
เด็กๆ ใครยังไม่ได้ส่งการบ้านมาส่งด้วยนะ
เมื่อกี้ไม่โกรธใช่ไหม รอบเนี้ยเจอแน่ เหลือของหนูค่ะ
ระหว่างที่ครูตรวจการบ้านเด็กๆห้องอิงรอเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ spelling
กดสิ กดสิ กดเลย
แกล้งครูตั้งแต่เช้าเลยนะ แต่สนุกดีอะครูชอบ
เป็นหัวหน้าจะมาอวดใหญ่เหรอ
แล้วทำไมฮะ ไอ้เตี้ย
โตก่อนก็ไม่กลัวเว้ย
มึงไม่กลัวใช่ไหม ครูครับ เป็นอะไรไหมครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
นี่พวกเธอรู้ใช่ไหม ว่าถ้าครูใหญ่รู้ว่าพวกเธอมีเรื่องชกต่อยกันจะเกิดอะไรขึ้น
ครูครับ อย่าให้ครูใหญ่รู้นะครับ ผมไม่อยากเข้าห้องปกครอง
กลัวแล้วพวกเธอจะทำกันทำไม เฮ้ย เอาล่ะ เอาล่ะ ต่อไปนี้พวกเธอก็ต้องสัญญากับครูนะ ว่าจะไม่ทะเลาะกันอีก
ครับครู
เฮ้ย สวัสดีค่ะ
อ้าวครูมุก แก้มช้ำๆไปโดนอะไรมาคะ
อ๋อ ดิฉันซุ่มซ่ามเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
วันนี้ที่ครูใหญ่เรียกพบก็เพราะว่ามีเรื่องจะปรึกษาเกี่ยวกับเด็กๆห้องครูนะคะ ว่าแต่ครูมุกมาสอนได้หนึ่งอาทิตย์แล้ว เด็กๆแสบกันบ้างไหมคะ
ก็ไม่นี่คะ เด็กๆทุกคนก็น่ารักดี แต่อาจจะเรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ต้องค่อยๆสอนกันไปค่ะ
นั่นแหละค่ะที่ดิฉันคิดว่าเป็นประเด็น เพราะว่าเด็กพวกนั้นปีนี้จะต้องไปสอบโอเน็ตซึ่งดิฉันคิดว่าคะแนนของเด็กพวกนั้นจะทำให้โรงเรียนของเราเสียชื่อเสียง เพราะว่าโรงเรียนของเรามีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดนะคะ
ก็ยังพอมีเวลาอยู่นะคะ เหลืออีกตั้งหลายเดือน เดี๋ยวดิฉันจะช่วยสอนเองค่ะ
ดิฉันคิดว่าเปล่าประโยชน์ค่ะ เพราะว่าเด็กพวกนั้นน่ะเปลี่ยนครูฝึกสอนมาแล้วตั้งห้าคน ซึ่งดิฉันคิดว่ามันทำให้โรงเรียนของเราเปลืองงบประมาณมากๆ ดิฉันคิดว่าไล่เด็กพวกนั้นออกไม่ดีกว่าเหรอคะ
ไม่ได้นะคะครูใหญ่ แล้วเด็กๆพวกนั้นจะไปเรียนที่ไหนกัน ดิฉันขอโอกาสให้พวกเขา แล้วขอโอกาสให้ดิฉันได้ช่วยสอนพวกเขาใหม่ได้ไหมคะ
แล้วถ้าครูกับเด็กๆพวกนั้นทำไม่ได้ล่ะคะ ชื่อเสียงของโรงเรียนใครจะรับผิดชอบ
ดิฉันขอรับผิดชอบด้วยวิชาชีพครูค่ะ ถึงแม้ดิฉันจะเป็นแค่ครูฝึกสอน แต่ถ้าฝึกสอนยังไม่สำเร็จ ก็ไม่สามารถจะเป็นครูจริงๆได้ค่ะ
งั้นครูมุกเลือกเองแล้วกันนะคะ ดิฉันจะให้โอกาสอีกครั้ง แต่ถ้าหากทำไม่ได้อย่าหาว่าครูใหญ่ใจร้ายนะคะ
ขอบคุณสำหรับโอกาสค่ะ ดิฉันจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
เรื่องทั้งหมดก็เหมือนที่เราเล่าเนี่ยแหละ อืมถ้าเป็นแบบนั้นจริงแสดงว่าครูเขาก็ช่วยเราไว้อะดิ
แล้วทำไมครูเขาถึงต้องช่วยเราไว้วะ
ไม่รู้อะรู้สึกว่าแกล้งครูไว้ซะเยอะเลย
ไม่น่าเลย รู้สึกผิดเลยเนี่ย เฮ้ยครูมาครูมา
อ้าวเก็บขนมกันทำไมอ่ะ เอาขึ้นมากินต่อสิ ยังไม่ถึงเวลาเรียนเลย มานี่เดี๋ยวครูกินด้วย งั้นครูขอนั่งตรงนี้นะ เพราะเธอรู้ไหมตอนเด็กๆอ่ะครูชอบแอบกินขนมพวกเธอเนี่ยแหละ ไม่งั้นอ่ะครูจะง่วงนอนมากๆ โดยเฉพาะวิชาที่ไม่ชอบเรียนนะ แล้วพวกเธออ่ะไม่ชอบเรียนวิชาอะไรกัน
หนูไม่ชอบคณิตค่ะ
ใช่ใช่หนูก็ไม่ชอบ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวครูติวให้นะ ใครอ่อนวิชาไหนมาให้ครูติวได้เลยนะ เดี๋ยวครูติวให้ฟรี
ฟรีจริงเหรอคะครู
ครูผิดหวังในตัวพวกเธอมากนะ ครูคิดว่าพวกเธอจะปรับปรุงตัว แต่มันไม่ใช่เลย
อ้าวครูมุกเชิญนั่งค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เรื่องที่ครูใหญ่ให้โอกาสดิฉันนะคะ ตอนนี้ดิฉันคิดว่าดิฉันคงไม่เหมาะสำหรับโอกาสนั้นแล้ว ดิฉันขอยอมแพ้ค่ะ
เข้ามาได้ค่ะ
ครูคะ พวกหนูผิดไปแล้ว พวกหนูมาขอขมาครู แล้วมาขอโอกาสจากครูทั้งสองค่ะ
เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งอาทิตย์ พวกเธอก็ต้องส่งคะแนนโอเน็ตแล้ว ไปทำเรื่องอะไรให้ครูมุกเขาเสียใจอีกล่ะ เอาละเอาละ เมื่อพวกเธอมาขอโอกาส ครูก็จะให้โอกาสพวกเธอเป็นครั้งสุดท้าย และครูหวังว่าพวกเธอจะปรับปรุงตัวเป็นคนดีแล้วก็ตั้งใจเรียน ถ้าพวกเธอทำไม่ได้คงรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครูดีใจด้วยนะคะที่เด็กๆสอบได้คะแนนถึงเกณฑ์ ตามที่ครูใหญ่ตั้งไว้ ทำให้โรงเรียนของเราติดอันดับหนึ่งของจังหวัดเหมือนทุกๆปี
พวกหนูก็ต้องขอบคุณคุณครูมาก ๆ ที่เคยตักเตือนสั่งสอนพวกเรา จากเด็กที่เกเรก็กลายเป็นเด็กประสบความสำเร็จ
ครูก็ขอบใจเช่นกันนะที่เด็กๆทำเพื่อตัวเองและเพื่อครู
พวกเรามีของขวัญให้ครูด้วยครับ
ขอบใจจ้าเด็กๆน่ารักที่สุดเลย เอ๊ะ ทำไมครูหน้าบานจังอะ ทำไมไม่บอกว่าจะเอารูปนี้ครูจะได้เอาไปเข้าแอป
อ้าว ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครู